ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เก็บไปแล้ว
กันเลยหมานหมาน น่ะ หมานเป็นกอง ลุง
อะไรอีกล่ะ
สิได้ขอบคุณบักใหญ่นี่เด้อบัดนี้
หมู่สองมาแล้วหรือ
อีหละ
พี่น้องฟังสอยพี่น้องมื้อนี้
ง่าย โอ้ย เนี่ย
หมู่สุดท้ายก่อนสิฮอดรถเลยพี่น้อง
เป็น
ป้า
เนี่ย โอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้เราจะแนมกระเบาตุ่นกระพาเขาป่าหาเห็ดเผาะคือเก่าค่ะพี่น้อง
<laughs> บ่ได้
ก็อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับผมบ่ได้หาเห็ดหยังเนาะมีแต่เห็ดเผาะ <laughs> ไหนสาวจันแรม
เห็ดเผาะหนังเด้อค่ะพี่น้อง
ครับผม เริ่มแรกก็หมานเลยบ่สาวจันแรม
บ่ฮู้ว่าสิมีหมู่บ่เนาะบ่าวตุ่น
นี่
มื้อนี้เฮาก็มาสายจักหน่อยเนาะบ่าวตุ่นเนาะ
ครับผม <laughs>
อีหยัง ไม่ใช่ คุณพี่น้อง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว
ไปกันเลยหมานหมาน น่ะ หมานเป็นกอง ว้ายั
คร บ สีขาวแล้วก็หลายด้วย
โอ้ยพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาว้า
อันนี้ เอา
ย
วัดอีกสิถ้าเห็น วัดอีกวัดอีก
โอ้ยงามค่ะงามเนี่ย
กดอีกกดอีกกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆ
อันนี้น้อย
ตื่น
นี่น้องอ่ะ
เป็นเหตุ
พี่น้อง หมูแรกแหกหมานค่ะ
เอาไปไว้ก่อนสาวจะแนม
หมูแรกแหกหมานกับพี่น้องหวาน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  พี่น้อง ลุง
อะไรอีกล่ะ
สิได้ขอบคุณบักใหญ่นี่เด้อบัดนี้
ไหน หมู่สองมาแล้วหรือ
หมูบักใหญ่หมูบักใหญ่ ตักตัก ตักตัก
ไหนก่อนไป
นี่ เอา มันนี่โคตรหลาย
นั่น
น้องเบาต้น
นั่นนั่น
เสีย
สาวจะแนมขวดแต่ที่ไหนบุ๊
พ่อไปใส่ระบาดที่นี่พี่น้องเอานี่คนเดี๋ยวจะไปน้ำหา
เอาคนนี้ก่อน ก่อนเอาอันนี้ นี่แหม่สาวแนม
ก็นั่นนะ
นี่แหม่ คน เก็บเก็บเก็บ
พี่น้อง อุ้ย อุ้ย นี่ล่ะ ต้นเห็ด
ต้นไม้ป่าเห็ดอยู่ที่นี่
มันเดี๋ยวพี่น้องสาวจะเริ่มฟอดไปสิ
มันมี นี่ละฉันได้ออกมาอยู่
มันบอกว่าจะ
นี่นานโอ้
ว้าว
ยขาวจันเผา วัดเข้าไปวัดเข้าไป
โอ้ยโอ้ยพี่น้อง
วัดเอาอีกวัด นั่นละ ขวดให้เห็นให้ขาวๆให้พี่น้องเบิ่งกันนะขวดออกมากันนะ
พูดน่ะ ป๊าดพี่น้อง
ไถหดกันนะสาวจันเด้อ
ไถหุดบ่
ไถหดให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวสิพาไปไถเทิงๆ
คนน่ะป้าด
พาขึ้นไปไถเทิงๆด้วยพี่น้อง ป๊าด
<laughs>
ป๊าดพี่น้องโผล่ขึ้นโผล่ขึ้นอีหลาโผล่ขึ้น
พี่น้องฟังสอยพี่น้องมือนี่ ผู้ใดจะได้เฮ็ดหลาย ขวดเอาคักๆพี่น้อง <laughs> คำนี้ก็ว่าสอย
ได้สวยเลยเด้พี่น้อง
คนน่ะ เอามีข้างบนด้วยเหรอ
นี่สิ นั่นน่ะ เห็นบ่
เห็นแล้วว่าที่นี่ ถ้าจะเลี้ยงขวดขึ้นมาแต่พี่น้องเห็นเลย ขวดขึ้นมาอีกสองหน่วยนี่
เอาดิสิไปขวดไม้เรื่อยเด้พี่น้อง
นั่นนั่น ไข่กระป๋อมเร็ว
ไข่กระป๋อม
เร็วเร็วเร็วพี่น้องอยากเบิ่งแล้วนี่ มาพี่น้อง เบิ่งก่อนสาวจะแล้วเลย
พี่ว่า
ยังอีก
เขาจะแม่เห็น
มาพี่ก่อนมาพี่ก่อนพี่น้องเห็นไข่กระป๋อมแล้วเนี่ย
เขาจะแม่เห็นไข่ขี้เกียจ
น่ะ เอาพี่น้องไข่กระป๋อมเบิ่งนี่ สาวจะเดิน อุ้ยสาวแนนก็ไปนั่งทางนั้นเนาะ
แรงล่ะ
มาต้นเห็นอยู่ที่ทางนั้นก็ได้ มึงเอาทางนี้ก่อน
โอ้นี่ดิ
เอาดินั่นมาแล้ว เอาขวดขวดขวดเอาทางนี้เอาพี่น้องนี่
เอาง่ายอยู่ ของพี่น้องเบิ่งก่อน
เอาหยิบไปที่นี่ สะอ่อนความขาวบนบ่พี่น้องงัดขึ้นอีก
เพิ่นนะ ใส่กระตาจนอื้อว่าซั่น
นักบ่ตายพี่น้อง
ป้าดดิ เอาเลยบัดนี้
เอาขนาดไม่นิ่งสาวแลนฟอดเลย
นี่บ่จ้ะ
ไหนสาวโอ้เอาพี่
โอ้ย
เก้าอยู่เลย
สีเก่า เก่าเขาเจ้า โอ้พี่น้องสีเก่าคนเรื่องดิ
อันนั้น
อุ้ย น้องว่าซาจะนำไปเฮ็ดอีหยังกิน ไปผัดกะเพรา
ผัดกะเพราอร่อยมาก
ผัดพริกแกง แซ่บป่ะพี่น้อง ผัดพริกแกง
นี่ไหม นั่น
กินคนร้อน
ร้อน มาลุ่นมากันนะ
โอ้ยจะพูด ตึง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 
เฮ้ยเลย ก่อนพี่น้องเบิ่งอยู่นั่น
ให้สิรักฟองดู โอ้ปฏิโททีโททีโททีทัง
ป้า
นั่นน่ะ
แต่ละดอก เอาดอกนี้ขึ้นมาให้ดูหน่อย
ซ้ำกัน
นี่ไอ้บักหินตาเจริญ งัดบักหินดูหน่อย ยังไงแปะเลยแปะ
แป้งแป้งเออแป้งแป้งแป้ง
แปะ
แปะแปะแปะ
จักหน่อย นั่น
นั่นจังไดพะเยา
เป็นจังหวัดของภาคเหนือด้วยพี่น้อง นั่นด
นีี่กิ่งแล้วสามไข่นะคะเนี่ย
นี่ไหมขึ้นไปข้างบนหน่อย
สงสัย เป็นหิน
นี่พอจะไหม นั่น ขาวจานพาน
ขาว ผักขาวเนี่ย
ก็อยู่ใต้ดินนี่
ว้าว
นั่นไง เอาอีกเอาอีก
เอาอีก
ไหนนี่หัว
เอาอีกพะนะ
หรือจะมีหลายกว่า
อะไร มีอีกบ่พี่น้องวะ
นี้ ไม่มีหรอ
คนบ่ตัวจน
หลายหลายโอ้ยนั่นว่าแล้วไงว่าแล้วไง
ว้าว โผล่มาแบบบ่ทันตั้งตัวเลย แบบนี้ ตะเคีย
เนี่ยตอนนี้ดินแตกกันมั้ง
ดินมันแตกเลยพี่น้องเนี่ย นี่แตกตุปุขึ้นด้วยมันไงครับ
นี่ดินี่ดิดินแตกๆ
นี่
นี่ดินแตกๆให้พี่น้องเบิ่งกัน
นี่ด่ะ
นี่ดิ
นี่เป็นแมนที่บ่ตุน
นี่
บ่แมน
พี่
นี่บ่
เห็นไหม นั่นมาเลยตัว
สอง นั่นน่ะ
ว่าจะไม่บอกมีแตกของหนึ่งนั่น
โอ้แดด
โอ้ย
สอง ขวานไอ้เนี่ย ก็โอ้
นั่นนี่นะ
กองมองเดียวเลย นี่ ด้วย
เบิดหรือบ่
เต้หรอ
นี่เดี๋ยวฟังนี่เลย สองหนึ่งสามหนึ่งกัน นี่หน่วยหนึ่งอยู่ใต้ไม้
ฮะ
สองสามหน่วยกัน
นี่เราตัว
นี่ละมองหันละ
เนี่ย นี่
วัดเลย
เห็นแล้ว
นั่นนี่ เพิ่นแล้วบ่
พี่ไหม
ไปนั่นดิ
ยาวขึ้นไปแค่สิ
อู้นี่
น่ะ
เลยมาเคาะแก้วเดี๋ยวนี้แป้งๆ
ผู้ใดคิดฮอดสาวจันแรมเนาะ
นี่ล่ะ
เนี่ย
นั่นไง อู้ เออ สี่กำมือ
โอ้ย
<laughs> กำน้อยๆ
ไป
โอ้โห
พาเดินทางต่อค่ะพี่น้องเอ้ย หมู่นี่ยาวมาก
มาปาดซอยสาวจันแรมเด้อพี่น้องหมู่นี่ เอานี่ นี่ก่อน นี่ก่อน นี่ก่อน
ปาด บ่ปาดซื่อๆ เด้อพี่น้อง ความ
เอา หนึ่ง สอง
ช่ำ
บื้อ พี่น้อง
พี่น้อง
พุ่นน่ะ
มัน
ฝนตกใส่เพิ่น
โอ้ย พุ่นน่ะ
เอาแม่นหยิบเอาเลย
โอ้ นี่ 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 มันไปเบิด
เออ
อ้อมกอหญ้านี่พี่น้องเอ้ย นี่น้อง นี่อีก
โอ้ย สี่หน่วย โอ้ย สี่ ห้า หกนะ นี่ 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 นี่ล่ะ นี่ บ่เบิดได้ สาวแรมอยู่ในดินนั่นอีก นั่น ที่สาวแรมกวาดไปนั่น เหลืออยู่นั่นน่ะ
เอา หน่อยอยู่
พูด พูด ย่องเทิงก็มีอีก
นี่
ย่องเทิงก็มีอีก
เดี๋ยว
บ่
โอ้ย ว่ามัน ยังได้บดอยู่
สาวแรมบ่ขวดเนาะ
นี่ล่ะ
พูน นั่น แดด แดด
เดี๋ยวนะพี่น้อง
วัดอีกขนาดนั้นนี่ หั่น
เออ เดียด บ่ผิด
พูดนะ มีอยู่ พูดเลย
เนาะ
ว้า เอาไง
มีเพื่อนเลย
เห็นไหม สองนั่นไง
สองว่าแล้ว
ว้า นั่นไง
สามว่าแล้ว เอาหน่อยนึงก่อน สี่ เอาสองไป เป็นไง
ไม่แพ้นี่พี่น้อง
เนี่ย ตัวมือสั่นเลย
นั่น เอาตัวว่ากัน
แม่ก็ไปเก็บขี้เก่าเขาเจ้า
เอาขี้เก่า
เจ้าโถมสิดอกพี่น้องมันก็ใหญ่
ไปล่ะ
ว้าย ป้าทุกคน
งัดมาโอ้
สูง
สองหน่วยนี้
มันเป็นสองหน่วย มันจักหน่วยแหละนั่นบ่ต้น
ไม่รู้สินะ <laughs> นั่น มาตัวว่าตรงนี้อีกตรงนี้มัด
ว่าบุกรุกพื้นที่แล้วก็
เสียง เห็นด้วยตาเปล่า เลยมาเคลียร์ ที่แบบใช้แล้วนี่ เอาต้นเห็นด้วยตาเปล่าอีกแล้ว นี่เนียนบ่
พี่ พี่
เอ้า
พี่ก็ตัวนี้
จักหน่อยเราเป็นว่า โอ้ย
สอง
กิ่งน้ำกันนี่
ต่อกระเจียว บ่ได้ พี่
สอง
อยู่น้ำพุมใหม่สิเพิ่นมาอยู่นี่อ้อม
มาคนเชียร์ได้ มาเบิ่ง อันนี้สีนี้จากหมากพี่น้อง
ผู้ใดมาเคลียร์เห็ดทิ้ง
เราตัว
<laughs> นี่หน่วยหนึ่ง
เคลียร์ไว้อยู่
เคลียร์เห็ด
พระเจ้าที่บ่แม่นบ่ตัวหรอก
เอ้ย
สี่
สามเนี่ย
สี่น้อย
สี่น้อยใส่
เบิ่งไว้แล้วเนาะ พอต้นค้ำเลยล่ะ
อันนี้ <laughs> จักหน่อยแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
สองผ่าน
นี่แล้วนี่ อ๋อพี่
สามหน่วย
สามหน่วย
มาพี่น้อง เป็นจังไดหมู่สุดท้ายก่อนสิฮอดรถเลยพี่น้อง
ป๊า ดเป็นไง
พา
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
นี่
โอ้ย สองมือเลยพี่น้องเอ้ย
หมานก่อนจะฮอดรถเด้อพี่น้องเขาเจ้า ฝ่าวย่างหนีไปเลยบ่อยู่รอรถ
น้อยบ่ใหญ่เขาเจ้าบ่เห็น นะ
คือกำลังใหญ่บ่
กำลังใหญ่
พี่น้องย่างออกหนีเบิดละ ย่างเบิ่งพี่น้อง ขวดให้พี่น้องเบิ่งหน่อยสาวจังนะ จักหน่อยอ่ะ อุ้ยอันนี้ ถ้าเพิ่นหน่วยใหญ่ก็สิหล่นมือพุ่นเนาะ
บ่
เอาผลงานมาไหมสาวเจแลมเฮา
บ่
นี่มันก็ได้เครื่องกับตา
มื้อนี้ได้หน่วยใหญ่บ่หลายเนาะทางหน่วยใหญ่เพิ่นแตกแล้วพี่น้อง
ครับผม มื้อนี้ก็ หมานอยู่ ทางหน่วยใหญ่ดินแห้งไปแล้ว
แม่นค่ะ
เอาจังใดต้นตะลุยกับสาวเจแลมลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ กลับบ้านก่อนละพี่น้อง สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ